แตกไงหนู แตก ก็สวัสดีครับนี่ช่อง OAT88 นี่ EP ที่ 13 แล้ว ขอบคุณที่รับชมกันถึง EP นี้ ก็ผมก็อยากจะมีช็อตที่ผมไปทำ Fortnite ไลฟ์สตรีม Fortnite ให้ครบ 24 ชั่วโมง ผมก็จะมีช็อตที่ผมยิงได้มาให้ดูก็มีไม่กี่ช็อตครับผมยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เพิ่งเล่นได้ 3-4 วัน ไปดูกันเลย แตก แตกหนึ่ง very good แตกสองอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เอ็งยิงเขาเหรอ จบ แตกเสียชีวิต
สวยสวยสวย
แต่เราก็ต้อง เราลงห้องใต้ดินอ่ะ
เออได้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 เอางี้ดีกว่าเล่น เล่นเล่นไปเถอะ <laughs>
เอ้ยลงห้องไหนวะ
จับ จะคุยชุมแพ
ว่าขึ้น
โคตรเดือดอ่ะที่เยอะเยอะจริงอันนี้เยอะมากๆเลยจ้ะ
ปึ้งปึ้งอย่าเล่นกับพี่อย่าไปคนละเม็ด ไปสวรรค์ไป
ดาวหนึ่ง
จุกกูไปเก็บหมดเก็บหมดเก็บสอง
แตกหนึ่ง เอ็งลองยิงมันดิ ยิงมันเข้าปะ
แตก
สวย สวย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  เฮ้ยเขาโดนผีเยอะว่ะ
ขึ้นมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอ้า
เอายิงผิดที่หาย
ยิง ยิงแล้วงั้นก็ตายกันเองดิวะ
เออ
อ๋อมันเหมือน
มีตัว
เออ ตาย
ตบ
เก็บเลยเก็บเลย
มีตัวมา ยิงเลยข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย
แตกแตก
สวยสวยสวย
ไก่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  นี่ก็ไก่ปะเนี่ย ฮะ ไก่จัดเลย
โอ้เกือบตายเมื่อกี้เกือบตายเองไม่บอกว่าเองโดนไล่มา
สองตัวไม่ถือว่าโดนไล่หรอก เฮ้ยชิบหายบอสใหญ่มา บอสใหญ่มา
ดิโอ้สวย
บอสใหญ่มาดิ
จุกจุกจุกไปจุกไป เออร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 อจุกเขาข้างล่างอ่ะ กำลังคาลงไป นี่เนี่ยปีนขึ้นไปชุบได้นะ เนี่ยว่าปีนชุบก่อน
ที่ไหนวะ
อยู่ข้างๆวิ่งมา ว่างเลย สร้างขึ้นมาสิสร้างเป็นไหมล่ะ
ซื้อเกมเนี่ยวะ
แตกหนึ่งอันนี้สวย บอดอีกตัวนึง
เหรอ
จบไปหนึ่งคิว
มีวิชานั้นเลยเหรอ
แตก จบ แตกไงหนู แตก ใครที่ชอบไฮไลท์ที่ผมสตรีม Fortnite ไว้ก็อย่าลืมกดไซส์ครับ Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืม แล้วก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยก็คือแบบกดไลค์กดแชร์ โอเคครับ